สวัสดีคุณผู้ชมผม Q Taymee นะครับ มากันสักทีกับการรีวิว Samsung Galaxy Note 20 Ultra ห้าG นะครับหนึ่งสุดยอดสมาร์ทโฟนเรือธงจาก Samsung นะครับ ที่มี S-Pen แต่เพียงผู้เดียวด้วย ต้องบอกว่าตัวนี้มีความสุดยอดอยู่หลายอย่างเลย แต่บอกตรงนี้เลยว่ามันไม่ได้เหมาะสำหรับทุกคนครับ ต้องบอกคุณผู้ชมนะครับว่า Samsung Galaxy Note 20 Ultra นั้นมีทั้งตัว สี่จี แล้วก็ ห้าจี นะครับ ตัวที่ผมรีวิวกันเป็นตัว ห้าจี ราคาเริ่มต้นเนี่ยก็ปาไป สี่หมื่นสองพันเก้าร้อย บาทแล้ว ราคาแรงขนาดนี้มีอะไรดีบ้างนะครับ ใช้กันมาเป็นเดือนแล้วไปรีวิวกันเลย ดีไซน์เป็นเอกลักษณ์เสมอนะครับ เวลาเห็นก็รู้ได้ทันทีเลยว่านี่คือ Note นะครับ ในรุ่นนี้ยังคงมีความเหลี่ยมตามสไตล์ของ Note ด้านหลังโชว์ความสวยงามหรูหราได้เป็นอย่างดีกับสี Mystic Bronze ที่รีวิวกัน วัสดุเป็นกระจก Gorilla Victus รุ่นใหม่สุดครับ และตัวผิวเป็นลักษณะด้าน ทำให้ไม่เป็นรอยนิ้วมือง่าย ขอบด้านข้างเนี่ยโค้งเข้าหาเฟรมเครื่องนะครับ ทำให้การจับถือนั้นง่ายขึ้น และที่โดดเด่นคือ setup กล้องหลังครับ ที่ต้องบอกว่าใหญ่มาก ซึ่ง setup กล้องที่หนาแบบนี้เนี่ยเราเคยเห็นมาแล้วใน เอส ยี่สิบ Ultra นะครับ ตอนนี้ก็มาอยู่ที่ Note ยี่สิบ Ultra ด้วยเช่นกัน ไม่รู้ว่าจะกลายเป็นเอกลักษณ์ของ Samsung Galaxy ไปหรือเปล่า ในเรื่องของการใช้งานเวลาวางบนโต๊ะและพิมพ์คีย์บอร์ดตอบ Message อะไรอย่างเงี้ยนะครับ ก็จะไม่มีปัญหาเท่าไหร่ จะมีอยู่บ้างตรงด้านซ้ายมือบริเวณตัวไม้มาลัยอะไรอย่างงี้นะครับ ขึ้นไปก็จะมีความโยกเยกอยู่นะครับ ใครที่อยากจะลดปัญหานี้ก็คงต้องไปหาเคสดีๆใส่หน่อยให้มันโยกน้อยลง ถ้าพูดถึงความสวยงามของ setup กล้องเนี่ย ผมว่า Note ยี่สิบ Ultra สวยกว่า เอส ยี่สิบ Ultra ครับ ที่ตัวกล้องเรียงกันเป็นแนวตั้ง สาม ตัว และกระจกตรงบริเวณ setup กล้องก็เป็นแบบเงา สีเข้มตัดกับฝาหลังอย่างสวยงาม ด้านหน้าก็เป็นกระจก Gorilla Victus เช่นกันครับ เป็นจอขอบข้างโค้งเพียงเล็กน้อยนะครับ มีเจาะรูกล้อง หนึ่ง ตัวทางด้านบนที่ต้องบอกว่าค่อนข้างจะชิดขอบบนมากๆเลย กรอบเครื่องก็เป็น Stainless Steel ครับ ดูจากด้านข้างจะเห็นว่าเป็นเส้นบางๆเท่านั้นนะครับ โดยเฉพาะทางด้านซ้ายที่ไม่มีปุ่มอะไรเลย ส่วนด้านขวามีปุ่มเพิ่มเสียงลดเสียงและปุ่มเปิดปิดอยู่ครับ ด้านบนมีลักษณะแบนนะครับ แล้วก็มีที่ใส่ซิม ซึ่งเป็นแบบไฮบริดสองซิม หรือว่า หนึ่ง ซิม กับอีกหนึ่ง Micro เอส ดี card ด้านล่างก็มีลักษณะแบนเช่นกันครับ มี ยู เอส บี ซี ลำโพงด้านซ้าย และจุดที่เปลี่ยนไปเลยก็คือที่เสียบปากกา S-Pen ที่ย้ายมาอยู่ทางด้านซ้ายครับ ซึ่งบอกตามตรงว่าไม่ชินเท่าไหร่ ต้องใช้เวลาคุ้นชินอยู่เหมือนกัน ตัว S-Pen ก็ดูเหมือนเดิมนะครับ แต่ที่เปลี่ยนไปคือมีแบตเตอรี่ยาวนานถึง ยี่สิบสี่ ชั่วโมงนะครับ จากเดิมที่ Note สิบ ทำไว้เคลมไว้ที่ สิบ ชั่วโมง เวลาถือใช้งานต้องบอกว่าเป็นสมาร์ทโฟนที่ใหญ่มากครับ ล้นมือเลย แต่ก็เข้าใจได้เพราะว่าเป็นสไตล์ของการใช้งานของ Note เขาอยู่แล้ว แต่ที่ทำได้ดีเลยคือเรื่องของน้ำหนักเครื่องครับ เห็นใหญ่ขนาดนี้ แต่ว่าน้ำหนักเพียง สองร้อยแปด กรัมเท่านั้นนะครับ ซึ่งบอกตามตรงว่าตอนแรกที่เห็นเนี่ยคาดว่าคงหนักมากกว่า สองร้อยยี่สิบ กรัมเป็นแน่ จอของ Note ยี่สิบ Ultra น่าจะเป็นจอที่ดีที่สุดในสมาร์ทโฟนที่มีอยู่ในตอนนี้นะครับ มากับขนาดมหึมาเลย หกจุดเก้า นิ้ว ความละเอียด สอง เค อัตราส่วน สิบเก้าจุดสาม ต่อ เก้า สี่ร้อยเก้าสิบหก พี พี ไอ จอเป็น Dynamic AMOLED ทู เอ็กซ์ ครับ ที่โดดเด่นในเรื่องของสีสันความสว่างที่เรารู้จักกันดีนะครับ ดำก็ดำสนิท และแน่นอนมากับ Refresh Rate สูงถึง หนึ่งร้อยยี่สิบ เฮิรตซ์ สุด smooth ครับ แต่ก็ยังคงมีข้อจำกัดเหมือนกับ เอส ยี่สิบ Ultra ที่ผ่านมา ถ้าเลือก refresh rate ที่ หนึ่งร้อยยี่สิบ เฮิรตซ์ จะให้ความละเอียดสูงสุดได้เพียง หนึ่งพันแปดสิบ พี ครับ แต่ถ้าเลือกความละเอียด สอง เค จะใช้ refresh rate ได้ที่ หกสิบ เฮิรตซ์ เท่านั้น หน้าจอมี sampling touch สองร้อยสี่สิบ เฮิรตซ์ ครับ Touch ตอบสนองได้อย่างรวดเร็ว ดูหนังใน Netflix ก็แสดงผลเป็น เอช ดี อาร์ นะครับ รวมไปถึง YouTube เองก็เช่นกัน ถ้าคุณเป็นคนหนึ่งที่ชอบดูหนังคุณภาพภาพแบบเยี่ยมๆเลยนะครับ อันนี้น่าจะเป็นจอที่ยอดเยี่ยมที่ตอบโจทย์สุดๆครับ
สมาร์ทโฟนราคาสูงขนาดนี้ปกป้องหน้าจอกันหน่อยดีกว่านะครับ ขอบคุณสปอนเซอร์ของเราด้วย ขอบคุณด้วยกับ Hishield นะครับ โอ้โห ใจดีสนับสนุนรายการของ Q Taymee ตลอดเลยนะครับ แล้วก็เรียกว่าเป็นแบรนด์ที่มั่นใจในคุณภาพของกระจกนิรภัยที่ติดหน้าจอของเราได้ด้วยครับ ซึ่ง product ของ Hishield นั้นนะครับหนึ่งรุ่นโทรศัพท์เนี่ยจะมีหลากหลายประเภทของฟิล์มและกระจกให้เลือกเยอะแยะมากมาย อย่างรุ่น Black สองจุดห้า ดี Full Coverage ครับ ตัวนี้เหมาะสำหรับ Galaxy Note ยี่สิบ เฉยๆครับ ซึ่งรุ่นนี้สามารถสแกนนิ้วหน้าจอบนกระจกของ Hishield ได้เลยนะครับ รวมไปถึงสามารถใช้ S-Pen ได้อย่างไม่มีปัญหาด้วย ทรี ดี Case Friendly สมชื่อนะครับ ก็คือใส่ได้ทุกเคส ไม่ดันกระจก ไม่มีกระจกบังรบกวนการทำงานของเซ็นเซอร์ต่างๆนะครับ รับประกันถึง เก้าสิบ วันด้วยรุ่น Full Body Black นะครับ อันนี้สำหรับคนที่ไม่ชอบใส่เคสนะครับ ก็จะติดเป็นฟิล์มกันรอยหุ้มหลังครับ ซึ่งก็จะช่วยกันริ้วรอยต่างๆนะครับ แถมเวลาลอกออกเนี่ยไม่มีคราบกาวด้วย แล้วก็มาถึงรุ่นพระเอกของเรากับ ยู วี Glue นะครับ เรียกว่าเป็นกระจกรุ่นท็อปสุดของซีรีส์เลย คุณภาพดีเยี่ยม ตอบโจทย์ทุกการใช้งานครับ จะใช้ในน้ำหรือบนบกกระจกเนี่ยก็ไม่หลุดจากโทรศัพท์ง่ายๆครับออกแบบมาเพื่อรองรับการสแกนนิ้วมือโดยเฉพาะเลย อย่างการสแกน Ultrasonic Fingerprint ก็สแกนได้ กระจกหนาเพียง ศูนย์จุดสองห้า มิลลิเมตรเท่านั้น รองรับเคสได้หลายรุ่นเลย กระจกเองก็สัมผัสลื่นครับ กาวไม่เหม็นอบด้วยแสง ยู วี ได้เร็วกว่าเดิม ใช้แล้วจอคมชัด และที่สำคัญรับประกันถึง สามร้อยหกสิบห้า วัน และขอแนะนำ Black Mirror ครับ กระจกติดเลนส์กล้องด้านหลังนะครับ เพื่อปกป้องตัวกล้องของคุณ และตอนนี้ Hishield มีโปรโมชั่นพิเศษนะครับ แพ็คคู่เมื่อคุณซื้อกระจก ยู วี Glue ครับ กับกระจกปกป้องเลนส์กล้อง Black Mirror จากปกติ หนึ่งพันแปดร้อยแปดสิบ บาท เหลือเพียง หนึ่งพันสองร้อย บาทเท่านั้นครับ ใครสนใจซื้อเดี๋ยวผมทิ้งลิงก์ไว้ด้านล่างเลยนะครับ และขอบคุณด้วยกับ Hishield
ลำโพงมากับลำโพงคู่สเตอริโอครับ ตัวล่างหนึ่งตัวแล้วก็ตรงที่คุยโทรศัพท์ด้านบนอีกหนึ่งตัวนะครับ ฟังจากเสียงแล้วเสียงดังดีนะครับ แต่ว่าเหมือนจะเบากว่า เอส ยี่สิบ Series อยู่หน่อยนึง แต่คุณภาพเสียงนั้นก็ยอดเยี่ยมเหมือนเคยครับ
Looks so good, yeah, looks Sweet. Baby, you deserve a treat. Diamonds on my wrist, so he call me ice cream.
Note 20 Ultra มากับชิป Exynos เก้าเก้าศูนย์ ครับ แรม สิบสอง กิก ความจุตัวเครื่องก็มีให้เลือกทั้ง สองร้อยห้าสิบหก แล้วก็ ห้าร้อยสิบสอง กิก นะครับ เป็น ยู เอฟ เอส สามจุดหนึ่ง ซึ่งชิปตัวนี้เองก็สามารถรองรับการใช้งาน ห้าจี ในไทยได้เลย คะแนนจาก Geekbench ห้า Single Core เก้าร้อยสิบเจ็ด นะครับ Multi Core สองพันเจ็ดร้อยเก้าสิบเอ็ด สเปคระดับนี้ก็สามารถเล่นเกมต่างๆได้อย่างไม่มีปัญหาปรับสุดได้เลยนะครับ อย่าง Marvel Super War ก็ปรับสุดหมดเลย แล้วก็เป็น High Frame Rate ด้วยก็ไม่มีปัญหาเรื่องความร้อนด้วยนะครับ ก็คือเครื่องอุ่นๆเฉยๆ แต่ทุกอย่าง smooth เนียนเล่นได้สะใจมากๆ ต่อกันที่เรื่องของ S-Pen นะครับ ในแง่ของรูปร่างเองก็ไม่ได้มีอะไรที่เปลี่ยนแปลงไปนะครับ แต่ในแง่ของความสามารถมีการพัฒนาขึ้นไปอีกครับ ในรุ่นนี้มีค่าความหน่วงลดลงมาเหลือเพียง เก้า millisecond เท่านั้นนะครับ ซึ่งต้องบอกว่าน้อยมากๆครับ เรียกได้ว่าให้ความรู้สึกเหมือนเขียนจากปากกาจริงๆเลยนะครับ เพราะแทบจะไม่หน่วงเลย แถมยังมี เอ ไอ Point Prediction คือใช้ เอ ไอ เนี่ยในการคาดเดาล่วงหน้าว่าคุณจะลากปากกาไปทางไหน เพราะฉะนั้นคุณจะได้รับประสบการณ์การใช้งาน S-Pen เหมือนใช้ปากกาปกติอย่างแน่นอน อีกอย่างที่ชอบคือมีเสียงเพิ่มเข้ามาด้วยนะครับ ยิ่งทำให้เวลาคุณเขียนเนี่ยเหมือนเขียนลงบนกระดาษเข้าไปใหญ่ นอกจากนั้นแล้วยังสามารถควบคุมสมาร์ทโฟนโดยการใช้ S-Pen ได้นะครับ แล้วก็สามารถ customize คำสั่งได้อีกต่างหากด้วย แต่ผมเองเนี่ยไม่ค่อยได้ใช้ S-Pen ในการควบคุมเครื่องสักเท่าไหร่ครับ แต่ส่วนที่ใช้ S-Pen ควบคุมเยอะเนี่ยจะเป็นเรื่องของกล้องนั่นเองนะครับ ผมสามารถวางเครื่องไว้แล้วก็ใช้ S-Pen ในการควบคุมซูมเข้าซูมออกนะครับ หรือกดถ่ายรูปก็ได้นะฮะ อันนี้ก็จะใช้บ่อยกว่า ด้านซอฟต์แวร์เป็น One ยู ไอ สองจุดห้า ครับ ครอบอยู่บน Android สิบ นั่นเอง ตั้งแต่ Samsung เปลี่ยนมาใช้ One ยู ไอ ก็เป็นอีกหนึ่ง ยู ไอ เลยที่ผมชอบมากๆ ในความ clean ในความ smooth ในการใช้งานนะครับ ไอคอนต่างๆก็สวยงาม ในเรื่องระบบรักษาความปลอดภัยนะครับ ก็มีที่สแกนนิ้วใต้จอ Ultrasonic Fingerprint นะครับ มีความปลอดภัยที่สูงเลย แต่จากการใช้งานเนี่ยก็จะมีความเร็วในการสแกนที่ช้ากว่าแบบออปติกแต่ก็ไม่ใช่ปัญหาใหญ่อะไรนะครับ และความเร็วเล็กน้อยกับความปลอดภัยที่มากขึ้น หรือถ้ามันช้าไปสำหรับคุณเนี่ยก็มีการปลดล็อกด้วยใบหน้าที่ปลอดภัยต่ำกว่าแต่เร็วสุดๆครับ การทำงานอื่นๆก็ครบอยู่แล้วนะครับ แต่ที่โดดเด่นกว่าสมาร์ทโฟนเครื่องใดๆก็แน่นอนโปรแกรม Samsung Note ครับ ที่ให้คุณใช้งานกับ S-Pen ได้อย่างเต็มประสิทธิภาพในการจดหรือว่า Create ไอเดียต่างๆ ก็เรียกว่าสะดวกมากๆมีฟีเจอร์เจ๋งๆ อย่างเวลาเราจดโน้ตแล้วมันเบี้ยวนะครับ ตามองศาที่เราถือเนี่ยก็สามารถปรับ auto ได้เลยนะครับ ด้วยปุ่มเดียวเท่านั้นนะครับ ก็จะทำให้โน้ตที่เราจดไว้ตรงเลย อีกอันหนึ่งที่ชอบก็คือสามารถจดโน้ตพร้อมกับอัดเสียง voice record ไปด้วยได้นะครับ ก็สามารถใช้ได้ทั้งในที่ประชุมหรือว่าตอนจดโน้ตเวลาอาจารย์เอ่อ เลคเชอร์นั่นเองนะครับ
C Note Note เก้าเก้าศูนย์ Love
แล้วเวลามาย้อนฟังนะครับ ก็สามารถใช้ S-Pen เนี่ยจิ้มตรงบริเวณที่เราจดโน้ตถึงตรงไหนตรงนั้นน่ะนะครับ เพื่อฟังว่า เอ๊ะ เมื่อกี้ตอนประชุม ตอนที่เราจดถึงตรงนี้เนี่ยเขาพูดเรื่องอะไรอยู่ได้เลยสะดวกมากๆ
Galaxy เราอาจจะข้ามมาฟังอาจารย์ตรงนี้เลยก็ได้นะครับ Exynos เก้าเก้าศูนย์
และ Samsung DeX เองก็สามารถเชื่อมต่อไร้สายได้เลยนะครับ อันนี้ก็ง่ายมากๆ เพียงเข้าไปใน Samsung DeX นะครับ แล้วก็มองหาอุปกรณ์ที่สามารถเชื่อมต่อหรือว่ารองรับได้ แล้วก็กด Connect ง่ายๆเลย ซึ่งในที่นี้ผมใช้ ที วี แอล จี เป็น โอ แอล อี ดี นะครับ ลองเชื่อมต่อดูก็สามารถทำได้ครับและสามารถใช้งานได้ง่ายด้วยนะครับสำหรับใครที่ใช้ ที วี แอล จี เพราะว่าใครที่เคยใช้จะรู้ว่ารีโมทเขาใช้เป็น pointer หรือว่าเหมือนเมาส์เลเซอร์ได้เลยนะครับ อันนี้ก็จะควบคุมง่ายมากๆ หรือจะควบคุมผ่านทางสมาร์ทโฟนเองก็ได้นะครับ โดยใช้เจ้า Samsung Galaxy Note ยี่สิบ Ultra เนี่ยเป็นเหมือน Touchpad นะครับ บนคอมพิวเตอร์เราก็สามารถควบคุมเมาส์ผ่านเจ้าหน้าจอสมาร์ทโฟนได้
มากันที่กล้องกันบ้างนะครับ เลนส์หลัก หนึ่งร้อยแปด ล้านพิกเซลนะครับ เป็น Phase Detection Auto Focus Laser Auto Focus แล้วก็มีกันสั่น เป็น Nano Cell Sensor ครับ มีเลนส์ Ultra Wide สิบสอง ล้านพิกเซลครับ มุมกว้าง หนึ่งร้อยยี่สิบ องศา และเลนส์ Periscope สำหรับซูมนะครับ สิบสอง ล้านพิกเซล ซึ่งซูม Optical ได้ ห้า เท่า แล้วก็ Hybrid Zoom สูงสุดที่ ห้าสิบ เท่าครับ ยู ไอ ปรับเลนส์พื้นฐานเองก็จะมีอยู่ สาม อันนะครับ คือ หนึ่ง เท่า ศูนย์จุดห้า เท่า Ultra Wide นะครับ แล้วก็ ห้า เท่าที่เป็น Optical นะครับ แล้วก็มีเมนูย่อยอีกนะครับ ตั้งแต่ ศูนย์จุดห้า เท่า หนึ่ง เท่า สอง เท่า สี่ เท่า สิบ เท่า ยี่สิบ เท่า แล้วก็ ห้าสิบ เท่าครับ มาดูภาพตัวอย่างจากเลนส์หลักกันนะครับ ต้องบอกว่าเป็นภาพที่คุณภาพยอดเยี่ยมนะครับ แล้วก็เป็นตามสไตล์ของ Samsung เขา นั่นก็คือจะออกไปทางโทนเหลืองนิดๆ แล้วก็มีสีสันที่สดกว่าความเป็นจริงอยู่หน่อยๆ และ เอช ดี อาร์ Auto เองก็สามารถทำงานได้อย่างดีครับ ในการถ่ายรูปคนก็มี Beauty Mode อยู่ สามารถเปิดเป็น Auto ปรับได้ สาม ระดับ อันนี้ก็ไม่ต้องปรับเยอะนะครับ หรือจะปรับแบบ Manual ก็ได้ สามารถปรับได้เรื่องของความขาว หน้าเล็กแค่ไหน ดวงตาโตแค่ไหนนะครับ หรือว่าจะปิดไปเลยก็ได้แล้วแต่เรา ส่วนตัวของคิวเองเนี่ยก็จะปรับแต่ละอย่างในระดับแค่หนึ่งหรือสองนะครับ เพราะว่าอยากให้ภาพดูเป็นธรรมชาติ และก็ผิวออกมาดีครับไหนๆก็พูดถึงคนแล้วนะครับ ต่อเนื่องกันเลยที่โหมด Live Focus หรือว่าหน้าชัดหลังเบลอนั่นเองครับ ก็เป็นอีกหนึ่งโหมดเลยที่ทำให้คุณถ่ายรูปคนได้สวยมากๆ ซึ่งนอกจากจะปรับ Beauty ได้แล้วเนี่ยก็มีปรับความเบลอนะครับ แล้วก็รูปแบบการเบลอได้ถึง ห้า แบบด้วยกันมีตั้งแต่เบลอแบบปกตินะครับ แล้วก็มีเบลอแบบวงกลมไฟ
ฟุ้งๆ เบลอแบบน้ำหยดนะครับ เบลอแบบพุ่งๆ และอันสุดท้ายเป็นอันที่ผมชอบใช้นะครับ นั่นคือเบลอภาพแบบปกติ แต่ว่าทำให้ตัวคนเนี่ยเป็นสีอยู่อย่างเดียวที่เหลือเป็นขาวดำหมดครับ และที่ดีคือ Live Focus เนี่ยพอถ่ายไปแล้วเรามา Edit ที่หลังได้นะครับ ก็สามารถเลือกจุดโฟกัสได้ตรงไหนชัดตรงไหนเบลอนะครับ นอกจากนั้นก็ปรับระดับความเบลอ เบลอมาก เบลอน้อย หรือว่าชัดหมดก็ทำได้เช่นเดียวกัน และรูปแบบการเบลอทั้งหมดที่เมื่อกี้โชว์ไปก็สามารถมาเปลี่ยนที่หลังได้ด้วย เลนส์ Ultra Wide เองก็ทำงานได้ดีนะครับ และที่ชอบเลยก็คือเรื่องของสีแล้วก็ White Balance ต่างๆเนี่ยใกล้เคียงกับเลนส์หลักด้วย ในเลนส์ซูมเองเนี่ย Optical อยู่ที่ ห้า เท่านะครับ แต่สามารถดันได้สูงสุดที่ ห้าสิบ เท่าครับ ก่อนอื่นเราลองมาดูระยะก่อนนะครับ ตั้งแต่ Ultra Wide หนึ่ง เท่านะครับ มี ห้า เท่าก็คือ Optical ที่บอก แล้วก็ดันสุดที่ ห้าสิบ เท่า ซึ่งผลงานก็ยังดูโอเคดูดีอยู่เลย ลองมาดูระยะให้ละเอียดขึ้นนะครับ ตั้งแต่ หนึ่ง เท่านะครับ สอง เท่า สี่ เท่า ห้า เท่า สิบ เท่า ยี่สิบ เท่า และก็สูงสุดที่ ห้าสิบ เท่านะครับ ซึ่งผลงานต้องบอกว่าแต่ละระยะเนี่ยก็ทำความคมชัดได้ สำหรับผมถือว่าค่อนข้างดีเลย แต่ในชีวิตประจำวันจริงๆ ผมใช้ส่วนมากก็ สอง เท่าแล้วก็ ห้า เท่านะครับ ไม่ได้ใช้อะไรเยอะแยะมากมายรูปตอนกลางคืนถ้าใช้โหมดปกติเนี่ยมันก็จะ auto อยู่แล้วนะครับ ก็คือถ้าแสงไม่พอมันก็จะเปิด Night Mode ให้โดยอัตโนมัตินะครับ แต่สามารถบังคับเปิด Night Mode ได้ต่างหาก ซึ่งก็ให้ผลลัพธ์ที่ดีกว่าอย่างที่เห็น และที่ดีคือ Night Mode เองสามารถใช้ได้กับทุกเลนส์เลย ตั้งแต่เลนส์ปกติ เลนส์ Ultra Wide นะครับ แล้วก็เลนส์ซูมเองด้วยก็สามารถใช้งาน Night Mode ได้ อันนี้ก็เลยทำให้เราได้ภาพสวยในทุกระยะเลย กล้องหน้าเซลฟี่ที่ สิบ ล้านพิกเซล เอฟ สองจุดสอง Dual Pixel Phase Detection Auto Focus ครับ กล้องหน้าเองเป็นมุมกว้างอยู่แล้วนะครับ แต่ว่าค่าเริ่มต้นเนี่ย พอสวิชมาปุ๊บจะเป็นระยะใกล้ก่อน แล้วคุณสามารถกดสวิชให้มันเต็มเฟรมได้นะครับ อย่างที่เห็น และกล้องหน้าเองก็มี Beauty Mode เช่นกันนะครับ อันนี้ก็ไว้ปรับพวกหน้าใสตาโตหน้าเล็กแค่ไหนก็เหมือนกัน และแน่นอนก็มี Live Focus เช่นกันนะครับ ถ่ายหน้าชัดหลังเบลอได้กับเลนส์ปรับได้สองระยะเช่นกัน แล้วก็ปรับระดับความเบลอรวมไปถึงรูปแบบการเบลอได้เหมือนกล้องหลังเลยครับ ซึ่งผลงานกล้องเดี่ยวของเขาก็ออกมาดีเลยนะครับ ถ่ายรูปได้สองระยะนะครับ แถมยังปรับเรื่องของความใสของใบหน้าเราได้ด้วย แล้วก็ยังมีลูกเล่นของการเปลี่ยน background เบลอทางด้านหลังอีกก็ถือว่า happy ฮะสำหรับใครที่ชอบถ่ายเซลฟี่ วิดีโอกันบ้างนะครับ อัดความละเอียดสูงสุดที่ แปด เค ยี่สิบสี่ เอฟ พี เอส นะครับ แต่ว่าระยะเลนส์จะค่อนข้างใกล้ เวลาจะถ่ายอะไรควรจะถอยออกมาหน่อยครับ ในโหมดของ สามสิบ เอฟ พี เอส ไม่ว่าความละเอียดไหนนะครับ จะเป็นโหมดที่คุณสามารถสวิตช์เลนส์ได้ทุกระยะนะครับ อันนี้ก็สามารถสวิตช์ระหว่างการถ่ายได้เลย แต่โหมดที่ผมชอบใช้ถ่ายคือ สี่ เค หกสิบ เอฟ พี เอส นะครับ อันนี้เลยคมชัดนะครับ แล้วก็รายละเอียดดีมากๆ รวมไปถึงเรื่องของเสียงลองฟังกันดูว่าดีขนาดไหน
เห็นว่านานแค่ไหนจะรอแม้สิ่งที่ฉันให้ไปบังเอิญว่าเธอไม่ได้ขอแต่มีแค่คำคำเดียวเท่านั้นที่ยังหยุดฉัน
ในโหมด Super Steady หรือว่านิ่งสุดๆ เนี่ย จะถูกล็อกความละเอียดอยู่ที่ หนึ่งพันแปดสิบ พี frame rate อยู่ที่ สามสิบ เอฟ พี เอส นะครับ แต่ว่าให้ภาพที่นิ่งอย่างที่เห็นเลยคือวิ่งลงบันไดก็ไม่สั่นสะเทือนเลยนะครับ อันนี้ก็ถือว่าทำระบบกันสั่นได้ยอดเยี่ยมมากครับสำหรับโหมดนี้ Samsung Galaxy Note 20 Ultra ห้า จี นั้นราคาเริ่มต้นอยู่ที่ สี่หมื่นสองพันเก้าร้อย บาทครับซึ่งพูดตามตรงว่าอยู่ในราคาที่สูงนะครับ แต่ก็ต้องพูดอีกว่าทั้งเครื่องทั้งหมดความสามารถต่างๆ อุปกรณ์วัสดุต่างๆที่เขาให้มานั้น พรีเมียมสุดๆนะครับ แล้วก็มีฟีเจอร์ความสามารถที่ไม่มีสมาร์ทโฟนตัวไหนทำได้ นั่นก็คือเรื่องของ S-Pen นั่นเองนะครับ ที่เรียกว่าโดดเด่นและแตกต่างจากคนอื่นเสมอในตระกูล Note ซึ่งทำให้หลายคนที่ทำงานนั้นสะดวกขึ้นนะครับ ไม่ต้องพกโน้ตบุ๊กเลย สามารถพกแค่ตัวนี้ตัวเดียวได้เลยนะครับ มีหลายคนเหมือนกันที่ผมเคยคุยด้วยนะครับ แล้วเขาเป็นคนทำงานที่ต้องใช้โน้ตบุ๊กตลอด เปลี่ยนมาใช้ Galaxy Note 20 Ultra ตัวเดียวคือจบเลยนะครับ และตอนนี้ก็ย้อนกลับมาที่ผมพูดไว้ตั้งแต่ต้นคลิปนะครับ ว่า Samsung Galaxy Note ยี่สิบ Ultra นั้นไม่ได้เหมาะกับทุกคนนะครับ ซึ่งก็น่าจะเห็นแล้วล่ะว่าทำไมนะครับ ในเรื่องของราคาที่สูงนะครับ แล้วก็เรื่องของการทำงานด้วย ผมก็จะแนะนำว่าถ้าใครที่ไม่ได้ใช้การทำงานที่เต็มประสิทธิภาพขนาดนี้ก็สามารถประหยัดเงินของคุณได้ เพื่อมองหาเรือธงที่ราคาเบากว่านะครับ อย่างเช่น Galaxy เอส ยี่สิบ หรือว่า เอส ยี่สิบ Plus เองเนี่ย ก็สามารถทำให้คุณเซฟเงินได้อีกก้อนหนึ่งเลย แต่ถ้าคุณมั่นใจว่าคุณเป็นหนึ่งคนที่สามารถใช้งานได้อย่างเต็มประสิทธิภาพ ใช้ S-Pen ได้คุ้มค่านะครับ แล้วก็ยังได้แพ็กเกจต่างๆนะครับ หน้าจอกล้องสุดยอดหมดทุกอย่าง ผมจะไม่ห้ามเลยนะครับ จัดตัวนี้ไปเลย มันจะทำให้การทำงานการใช้ชีวิตของคุณนั้นง่ายขึ้นสะดวกขึ้นกับ Samsung Galaxy Note ยี่สิบ Ultra ห้า จี ครับ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะครับ แล้วก็แน่นอน คอมเมนต์กันได้เลยนะครับ ความคิดเห็นแล้วก็ประสบการณ์สำหรับคนที่ใช้ Samsung Galaxy Note ยี่สิบ Ultra ก็มาแชร์กันได้ทางด้านล่างเลยนะครับ แล้วติดตามให้ดีนะครับ มีรีวิวอีกเพียบเลยที่กำลังรอคิวออกมาให้คุณผู้ชมได้ดูกันอยู่กับผม คิวเตมีนั่นเองนะครับ ส่วนคลิปนี้จบแล้วลาคุณผู้ชมไปก่อน เจอกันใหม่คลิปหน้าไปแล้ว สวัสดีครับ